เชิดชูหมอยง แพทย์เกียรติยศ ประจำปี หกสี่ หมอยงได้รับรางวัล นักวิทยาศาสตร์การแพทย์เกียรติยศ ประจำปี หกสี่ หลังสร้างผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพจ Facebook สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ ออกมาโพสต์ภาพและข้อความผ่าน Facebook ว่า นายแพทย์สถาพรวงษ์เจริญ ประธานกรรมการมูลนิธิกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เผยว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลนิธิกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้คัดเลือกบุคคล ซึ่งเป็นผู้สร้างหรือริเริ่มงานและอุทิศตน เพื่อประโยชน์ต่อวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์ โดยมีผลงานที่มีประโยชน์ต่อการแพทย์ และการสาธารณสุขของประเทศไทย อันเป็นที่ประจักษ์ เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นแบบอย่างให้แก่บุคคลในวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์ และบุคคลทั่วไปเพื่อรับรางวัลนักวิทยาศาสตร์การแพทย์เกียรติยศ และผู้ที่ได้รับรางวัล นักวิทยาศาสตร์การแพทย์เกียรติยศประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผลงานเด่นที่ผ่านมาของศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ อาทิ เป็นผู้บุกเบิกงานวิจัยด้านไวรัสตับอักเสบในประเทศไทย ทำการศึกษาตั้งแต่อนุชีววิทยาไวรัสตับอักเสบ ระบาดวิทยา อาการทางคลินิก การรักษา และการป้องกันด้วยวัคซีน เป็นรากฐานของการให้วัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบในประเทศไทย ทำให้อุบัติการณ์ของไวรัสตับอักเสบบีลดลงเป็นอย่างมาก การศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐาน การตรวจวินิจฉัยโรคทางอนุชีววิทยา และแนวทางการรักษาโดยเฉพาะโรคไวรัสอุบัติใหม่และอุบัติซ้ำ เช่น โรคไข้หวัดนก โรคไข้หวัดใหญ่ โรคทางเดินหายใจชนิดต่างๆ ที่เกิดจากไวรัส โรคท้องเสียที่เกิดจากไวรัส โรคมือเท้าปาก โรคที่นำโดยยุงและแมลง ได้แก่ ไข้เลือดออก ไข้ไวรัสชิก้า ไข้ปวดข้อยุงลาย มีผลงานต่อเนื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยอย่างมาก นอกจากนี้ หมอยงยังได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข และสถาบันวัคซีนนานาชาติ ทำการศึกษาการให้วัคซีนป้องกัน เอช พี วี เพียงโดสเดียว ที่จังหวัดอุดรธานีและบุรีรัมย์ โดยทางศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ด้านไวรัสวิทยาคลินิก เป็นผู้รับผิดชอบการตรวจทางห้องปฏิบัติการ จากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปลายปีพศ สอง พันห้าร้อยหกสิบสอง และเข้าสู่ประเทศไทยในเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนมาถึงปัจจุบัน ทางศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกได้ทำการศึกษาพันธุกรรมอย่างต่อเนื่อง พัฒนาการตรวจวินิจฉัยสายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งการตรวจในระบบภูมิต้านทาน และการศึกษาเกี่ยวกับวัคซีน ปรับวิธีการใช้ให้เหมาะสมสำหรับประเทศไทย ตามทรัพยากรที่มีอยู่ ให้ได้ประโยชน์สูงสุด หลังจากโพสต์ดังกล่าว ถูกเผยแพร่ออกไป บรรดาชาวโซเชียล ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก เพื่อแสดงความยินดีและชื่นชมหมอยง ที่มักออกมาให้ความรู้ และวิธีการดูแลตัวเองอยู่เสมอ ในช่วงนี้ที่สถานการณ์ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง